เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ เชน คเชนหลัง comeback ทำงานเพลงกับสังกัดไทยเรคคอร์ด ล่าสุดได้ข่าวว่าปีนี้เตรียมปล่อยผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงแบบรัวๆอีกด้วยค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ทำเพลงเยอะฮะในปีนี้ก็ 4-5 เพลงได้ครับ
อือหือเห็นบอกเร็วๆนี้ก็จะมีปล่อยมาอีก
ใช่จะมีปล่อยมาอีกก็กับฟ้อนฮะอันนี้คือกับฟ้อนจะเป็นเพลงบ่อฝืนพี่กบใบทองคำเป็นคนแต่งให้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะร่วมทำถ่าย MV คือทำกันเองฮะทำกันเองแล้วก็ปล่อยทางช่องฟ้อนใส่แคนแล้วก็จะมีของไทยเรคคอร์ดอีก2เพลงก็คือพญาฮักแล้วก็คนเลือดเย็น
ค่ะ อืม อืม
คนเลือดเย็นนี้ผมเป็นคนที่แต่งขึ้นมาเอง
อ่า
แต่งขึ้นมาเองแต่งเองร้องเองทำเอง
อ่าก็ต้องรอติดตาม
<laughs> ต้องรอติดตามครับปีนี้แน่นอน
จะมีหมอลำไหมแฟนๆน่าจะอยากฟังเชนร้องหมอลำ
คือตอนนี้คืออยากทำหมอลำมากครับแต่ตอนนี้คือหาอาจารย์นักดนตรีอาจารย์นักแต่งเพลงก็สงสัยต้องเป็นวิทย์แล้ว
ค่ะ อืม
ต้องเป็นวิทย์สุวิทย์แล้วต้องแต่งให้แล้ว
อ่าอ่า
ต้องทำครับ
แฟนๆ หนุ่มเชนรอชมรอฟังกันได้เลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย